สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Love Story and Tarot อีกแล้วนะคะ นี่คือพลังงาน Love Yourself การรักตัวเอง พลังงานของอาทิตย์นี้คือล้างพื้นที่ลบเพื่อรอพลังงานบวก มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้ายากเกินกว่าจะรับมือ หรือตอนนี้มืดมิดไปทุกทางก้าวต่อไปไม่ได้ อาจต้องลองหันกลับเข้ามาหาตัวเอง เพื่อพิจารณาดูใหม่ ว่าเราพร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วหรือยัง การวิ่งหนีความเจ็บปวดจากบาดแผลในอดีต เป็นอีกทางที่เราส่วนใหญ่เลือกที่จะทำ เพราะหวังว่าสักวันเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง แต่ก็ไม่เสมอไป บาดแผลที่ถูกฝังอยู่ข้างในส่วนลึก ภายในใจ อาจสร้างผลกระทบต่อปัจจุบันและในอนาคต หากไม่ได้รับการเยียวยาที่สมบูรณ์ จะดีกว่าไหม ถ้านำความเจ็บปวดที่ถูกฝังไว้ออกมาพิจารณา ทบทวน เยียวยามันด้วยความรักที่แท้จริง เมตตาต่อตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองได้รับความรักและการเยียวยาสักที ทำความเข้าใจในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน จงกล้าที่จะยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น กล้าที่จะลบล้างสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มันคอยฉุดรั้งให้เราไม่ไปไหน ลงมือ take action เพื่อสิ่งดีๆในอนาคตที่กำลังจะมาถึง อย่าให้อดีตที่เลวร้ายบดบังพื้นที่ภายใน ทำให้สิ่งดีๆเข้ามาไม่ได้ อย่าแบกมันไปอีกเลย วางมันลงซะ และเข้าใจว่ามันมากับเราได้เพียงเท่านี้ จริงๆ รีบ balance พลังงาน จิตใจให้เสถียรและมั่นคง ไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่ลงมือพยายาม take action ไป เพื่อพัฒนาตัวเองนั้นจะเสียเปล่า เพียงรู้จักการรออย่างเบิกบานสักหน่อย สิ่งที่คู่ควรกำลังเดินทางมา และจงรู้ไว้ว่าผลของการกระทำนั้นยุติธรรมเสมอ